เคยรดน้ำให้ปุ๋ยต้นไม้ตามปกติ แต่ต้นไม้ตายไหมครับ วันนี้ผมมีเทคนิคง่ายๆสำหรับการรดน้ำมาฝากครับ ข้อที่ 1 เวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการรดน้ำต้นไม้ก็คือเวลาช่วงเช้าไม่ควรเกิน8โมงเช้าเพราะเกี่ยวพันกับเรื่องของการเปิดปากใบของต้นไม้และการระเหยของน้ำครับ แต่ถ้าหากไม่มีเวลาก็ควรที่จะเป็นช่วงเย็นประมาณสักหลังบ่าย3โมง ข้อที่ 2 การโดนแสงแดดของต้นไม้ ต้นไม้ที่โดนแสงแดดน้อยควรรดน้ำน้อย และต้นไม้ที่โดนแสงแดดจัดหรือโดนแสงแดดตลอดวันควรรดน้ำให้มาก เพราะเกี่ยวกับการระเหยของน้ำครับ ข้อ 3 เกี่ยวกับเรื่องของพันไม้ ไม้ประเภทไม้อวบน้ำแบบนี้ ควรที่จะรดน้ำน้อยหรือแค่พอชุ่มก็พอ หรือให้เราเข้าใจง่ายๆครับ ไม้ไหนที่ชอบน้ำมากให้รดน้ำมาก ไม้ไหนที่ชอบน้ำน้อยให้เรารดน้ำน้อยครับ ข้อที่ 4 วัสดุปลูก ถ้าต้นไม้ที่ใช้วัสดุปลูกประเภทอุ้มน้ำได้ดี อย่างเช่นขุยมะพร้าว ให้เรารดน้ำให้ชุ่ม แต่ไม่ต้องถี่มากครับ แต่ถ้าเป็นวัสดุปลูกที่เก็บน้ำได้น้อย อย่างเช่นหินภูเขาไฟ เราควรที่จะรดน้ำให้ชุ่ม แต่ต้องเพิ่มความถี่ขึ้นครับ ทั้งนี้และทั้งนั้นสำหรับการดูแลต้นไม้ เราต้องรู้จักลักษณะนิสัยของต้นไม้ที่เราปลูก หรือต้นไม้ที่เราดูแลสำหรับข้อมูลที่ให้ไป เราต้องสังเกตร่วมกับองค์ประกอบอื่นๆ อีกหลายอย่างในการดูแลต้นไม้ หากเห็นว่าคลิปนี้ดี อย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจ เซฟไว้เพื่อดูในครั้งต่อไป หรือแชร์ให้เพื่อนๆได้รับรู้ด้วย ลุงอุ้มชอบเกษตรครับ